ก่อนจะออกไปลันลาคืนนี้ขอส่งท้ายด้วยช่วงเด็ดอลาเล่นขำๆสะเก็ดดาว
สะเก็ดดาววันนี้เก็บมาจากละครเวทีแม่เบี้ย The Erotic Art ที่ทั้งฉากและ Special Effect ดูแล้วสมจริงมาก ๆ ส่วนกล้ามแน่น ๆ ของพระเอกชนะชนจะเป็นของจริงหรือของปลอมกันแน่ แองจี้เหยี่ยวข่าวเราเลยต้องขอพิสูจน์เองกับมือ
แต่แบบนี้กล้ามจริงไหมคะ
เดี๋ยวนะฮะ แอบเจ็บนิดนึง แอบเจ็บนิดนึง จับนมเราด้วยอ่ะ จับนมเราด้วยอ่ะกล้ามจริงกล้ามจริงผม
และแองจี้ก็ทำเอาพระนางเกิดน็อตหลุดขำกระจายก็ด้วยเหตุนี้
เจอทุกสาขานะครับ คุณไหมแก้ว คุณไหมแก้วดองรุดคุณไหมแก้วดองรุด
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจาก Love Bird และ Miss Pretty หยุด 2 วันขอให้ลันลากันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
Polyplus จัดให้